เอาละฮะ น้องๆหนูๆในวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Anchored ถ้าแปลเป็นไทยก็สมอเรือหรือถอดสมอนั่นเองฮะ เกมมีความคล้ายคลึงกับ Dandy's World เอามากๆเลย หากให้พูดก็คงเปรียบเสมือน Dandy's World เวอร์ชันอนาคตเลยละฮะ ในทันทีที่เข้าเกมมาเขาก็มีให้เลือก สอง ตัวละครด้วยกันระหว่างล็อกกี้อันนี้น่าจะเป็นตัว ยังไม่ทันได้เลือกเลยอีกตัวคืออะไร
And you've got a shop, at least for the first ten minutes.
เฮ้ย แค่จะดูว่าคืออะไร
Right, off you go. Try to clear.
จะบอกน่าได้เล่นแล้วเหรอ
Oh.
<laughs> แล้วเหมือนจะเห็นความ สามารถ ของล็อกกี้ด้วยนะฮะ
What you still doing here?
แต่ว่า
Get out.
ไปแล้ว โอ้เร่งเลย <laughs> How to play ไม่จำเป็นต้องสอน tutorial กับเรา <laughs> สรุปแล้วได้ตัวนี้เหรอล็อกกี้ โอ้สิบ player เลยนะฮะเนี่ย แล้วยังไงต่ออะเราก็นะฮะข้าม tutorial ไปแล้ว <laughs> เราจะดูอย่างอื่นได้ไงอ่ะ โอ้นี่ไง ซื้อตรงนี้เหรอ
Let's see what you're after this time.
โอ้แล้วเขามีภาคด้วยแฮะคลิมเบอร์อันนี้น่าจะเป็นตัวละคร ก็เปรียบเหมือนตูนในแดนดี้หรือเปล่า ใช่ ล็อกกี้ <laughs> ทำอะไรได้ล็อกกี้ <laughs> เลือด สี่ stamina สี่ speed ก็ สี่ hacking ก็ สี่ stealth ก็ สี่อ่าพื้นฐานเลยนี่นา ระดับ C ล้วนๆ ส่วน Ability มีซะด้วยแฮะ เราถูกศัตรูโจมตี เราจะได้ค่า stamina และ speed เพิ่มขึ้นถึงระดับ A เป็นเวลา ห้า วินาทีอ่าเอาเรื่องนี่ว่าแค่นี้เหรอ เปิดอะไรไม่ได้แล้วเหรอ โอเค มันจะมีแค่นี้แฮะ มี skin ด้วยอ๋อฮะแล้วแล้ว shop ล่ะ อันนี้มันไม่ใช่ shop อ่ะ นี่ต้อง shop นี่เพลมเบอร์ตัวนี้ป้าตัวที่เขาให้เลือกเลือกตอนแรกฟรีล้วนเหมือนกันเลยแฮะ <laughs> เหมือนป๊อปปี้เนาะโอ้แล้วเขามีตัวละครอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ทุกตัวล้วนเขากันหมดเลยนะ <laughs> โอ้อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ จริง ๆ แล้วพื้นฐานเราก็หน้าตาเหมือนกันแหละ เธอแค่เปลี่ยน skin น่ะ แค่มีหมวกทำไมมีคนน้อยจังเลย มาแล้ว My name Leon ฮะมี mission อะไรให้เราทำด้วยอ๋อฮะทำไมเกมเขาทำดีจัง แฮกอะไรสักอย่างนะฮะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน มัวแต่คุย <laughs> อ่าฮะเขาบอกว่าในชั้นทุกอย่างอันตรายหมดเลยนะฮะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดี มี security ป้องกันชั้นด้วยเหรอ โอเค ห้องหนึ่งห้องรับคนได้สิบคนนะฮะ แต่ด้วยความที่เป็นเกมใหม่อะเนาะ คนก็เลยยังไม่เต็ม นี่มีแค่ห้าคนเอง และหน้าตาเหมือนกันหมดเลย <laughs> เร็ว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 ชั้นที่หนึ่งขอเห็นหน่อยดิ มันทำได้ดีหรือเปล่าเกมนี้ มันจะล้มแดนดี้ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตได้ไหม You first set symbol อ่าฮะ ถ้ามัวแต่อ่านนี่แล้วก็ไอ security ที่โผล่มาคงฆ่าเราแน่เลยอ่าฮะอ่ะทำไงได้ไงย่าอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ พื้นเฉยๆไม่มีอะไร เอ้า ใช่ว่ะ อะไรไม่รู้ นึกว่าแค่ของตกแต่งอีกแต่เก็บได้ อันเล็กกระติดเดียว นั่นหรือคือ security นี่ item ปะเหมือนจะใช่แฮะ มันเขียนว่า refill energy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ ก็คือตัว re stamina เอง เก็บให้หมด ตกตามพื้นไปหมด เฮ้ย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 เดี๋ยวดิเพื่อน ไม่เห็นจำเป็นต้องลากกันมาขนาดนี้เลย ทางใครทางมันก่อน เออ แล้วเราต้องไปแฮกอะไรอ่ะ เขาบอกให้เราแฮกให้เรียบร้อย แฮกไหน <laughs> มีให้แฮกกี่อัน อืม ไม่บอกซะด้วย แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย หรือเขาบอกตอนที่สอน tutorial วะ นั่นอะไร ใช่เปล่า ใช่ใช่ hack panel นี่ไง แฮกเลย เออ อะไรนะ <laughs> Fail <laughs> เดี๋ยวเออยังไงนะ หนึ่งสองสองใช่ไหม อ๋อมันแฮกแบบนี้ อ่าเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เฮ้ยหนุกหนุกหนุกทุกคนมันต้องกดให้ไวหน่อยมันมีหลอดเวลาตรงเนี้ยเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่คืออะไรแล้วพิมพ์ไงอะ เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่หรอ เอ้าอะไรอะเจ็ด หกหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งแปดเจ็ดแล้วไง ฮะอันนี้ยังไงอะสามสามหนึ่งเก้าหกสามสามหนึ่งเก้าหกไม่ใช่เหรออ๋อตรง enter มันเถอะไอ้แล้วก็ spacebar โอ้นึกว่าแค่เราให้เวลาหมดไม่รู้ไงไม่เคยเล่นดูตัวเลี้ยวไม่ได้ดูมาก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าทำไมเขามีให้เล่นเยอะจังเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ง่ายสุดแล้ว <laughs> เสร็จแล้วขอโทษทีครับเพื่อนพอดีมือใหม่นะโอ้ย ตัวอะไรอ่ะโอ้มาดอนนะมาดอน ไอ้ไอ้ทำไมชอบเลย ไม่เอาอย่าลอกกันมาเวลาแฮกอ่ะเขามีอะไรให้เล่นเยอะกว่าแดนดี้อีกนะแดนดี้จะมีแค่แบบเดียวคือ spacebar รัวๆแต่อันนี้คือเยอะแยะเต็มไปหมดบอกตรงๆว่าตอนแรกมึนตอนนี้เริ่มเซียนแล้วพอดีประสบการณ์มันเยอะอยู่ไหนอ่ะอีกอันเดียวเองเราจะได้ไปชั้นต่อไปกันแล้วเพื่อนเพื่อนหรือว่ามือใหม่เมื่อเราหรือเปล่าแฮกไม่ได้ใช่ไหมโอ้เพิ่งสังเกตนะว่ามันเป็นหลอดเลือดนะเนี่ยดูดิ ไม่ใช่หัวใจแล้วนะของเราเหลือเก้าสิบสี่หายไปไหนยังไม่ทันได้โดนใครงับเลยสักครั้งผมหาเครื่องหนึ่งไม่เจอนั่นปะอ้ามือใหม่เหมือนกันทีนะเพื่อนให้เราทำได้เวลามา หกเจ็ดสองหนึ่งแปด easy หกเจ็ดสองหนึ่งแปด enter อ่าเสร็จแล้วฮะแล้วก็ไปเลยเสร็จสิ้นภารกิจในการแฮกชั้นนี้แล้วได้เวลาไปแฮกชั้นต่อไปโอ้โหเรานี่แม่งโคตรสายลับเลยนี่หว่าแวบแฮกเกอร์มือฉมัง <laughs> เหลือสี่เหรอเสียสละไปหนึ่งในการแฮกหนึ่งชั้นชั้นหน้าก็หายไปอีกหนึ่งเนี่ยเหรอ <laughs> เราอยากลอง ability อะฮะ ability ของเราคือถ้าโดนงับเราจะเพิ่ม speed กับ stamina ขึ้นเป็นระดับ A ห้า วินาทีถูกปะใครก็ได้ช่วยงับเราทีอืมทำไมมีสแกนด้วยเนี่ยอันนี้ก็ item เหรออ่า boost speed ห้าวินาทีนะฮะของ stamina อันนี้อะไรวะเนี่ย stamina อ๋อ energy drink อ๋อโอเคเติม stamina เอ้ยเพื่อนสนใจหรือเปล่า อันนี้อ๋อโห stamina เด้งจริงด้วยแล้วก็โอ้ <laughs> วิ่งไวมากเลยเงี้ย งี้ก็อะไรอ๋อโดนอีกแล้ว อืม security น่าจะเป็นหุ่นยนต์เย้ ง่า อี ที อี ที เฮ้ยทำไมเรามี item ไปหนึ่งชิ้นล่ะนี่เราถือได้สี่ชิ้นเหรออันนี้คืออะไร งับไปแล้วงับอีกทีอันนี้เพิ่ม energy นะฮะ มีเพิ่มเลือดไหมอ่ะอยากได้เลือดแล้วดิไอเนี้ยเขาช่วยเปลี่ยนให้มันดูเด่นกว่านี้หน่อยได้ไหมวะ <laughs> เรานึกว่าเป็นแบบอะไรอย่างตรงพื้นน่ะที่มันไม่ใช่ให้เก็บของอ่ะว้าวมาดอนแงกแงกแงกไงนี่อะไรอ่ะ เอช พี ปะ บวก stealth ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาห้าวินาทีอยากได้ เอช พี อ่ะเอาเลยแฮก เมื่อกี้เป็นตัวเลขอ่ะเก้าสอง แปดห้าเก้า enter สิบคืออะไร ฮะสองสี่เก้าคืออะไรเก้า หนึ่งสองแปดอะไรวะ แปดอะ อ๋อเจ็ดแล้วก็หกแล้วก็ห้าเอานับถอยหลังอย่าไม่ใช่เหรอ <laughs> เมื่อกี้แบบอ๋อคือเซียนแล้วนะแต่เรียบร้อยฮะเลือดกระฉูดเออสรุปเมื่อกี้แค่ทำอะไรวะแล้วนี่อะไรเนี่ยอืมเขาเขียนว่า recover all panel location อ๋อสแกนหา panel ให้เราแฮกเล่นใช่ไหมจัดไป สแกนอยู่นั่นนี่มันไม่ใช่เครื่องเดิมเหรอใช่นี่เครื่องที่เพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเราขอเล่นได้ไหมอ่ะ โอ้โหเพื่อนทำเป็นว่ะเก่งหน่อยทำเป็นแฮกหมดปะเด้อมาด้วยกันเป็นทีมแท้ๆยังไม่เจอตัวแปลกๆเลยเนี่ยอ้าวแต่เราเหลือแค่สองคนซะแล้วฉันเมื่อกี้เสียสละไปถึงสองเรายังไม่รู้เลยว่าระดับของ Security ใช่ไหมฮะเกมนี้ Security เนาะมันมีระดับยังไงบ้างอะถ้าเป็น Dandy ก็จะแบบตัวธรรมดาตัว rare หรือไม่ก็ main character โอ้โหตัวนี้บินได้อ๋อยิงได้ด้วยเดี๋ยวโกงไปเปล่า ระยะไกลไม่สู้ดิแบบนี้ฮะใครที่เล่น Dandy มาไอแบบนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วนี่เนี่ย ตึงตึงตึงหนึ่งหนึ่งนี่ ล่าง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 แล้วก็นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอะโยงสีเหรอ ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่โอ้โหบางทีก็มึนมันมีให้เล่นหลายอย่างจังอะ โอ้โห โอ้โหนี่แฮกหรืออะไรวะครับเนี่ย โอ้โหถ้าแฮกจะสนุกขนาดนี้เปลี่ยนอาชีพเป็นแฮกเกอร์ดีไหม ได้แล้วเหมือนเพื่อนจะยังอยู่ซะด้วย แต่เราเองอาจจะไปแล้วเฮ้ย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 โกงไปเปล่าเพื่อนโดนแน่เพื่อนโดนแน่เพื่อนโดนนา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 นเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะยิงไม่แรงเท่าไหร่นะเพื่อนโดนไปสองนัดเหมือนไม่เป็นไรเลยไหนขอสักทีสิ อ้าวตัวนี้ไม่เอาตัวนี้มันน่าจะน่ากลัวไงก็ไม่รู้อ่ะ อ้าแต่สายตาเขาสั้นแต่เพื่อนโดน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อน เงอ เงอ เออลองยิงสิอ่ะโอ้โอ้โอ้หนึ่ง เอช พี ฮะทุกคนโดนทีละหนึ่ง เอช พี มันก็ไม่แรงเท่าไหร่แหละแต่หน้าจอมันมืดๆมัวๆเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ทำไมเราเจออะไรแปลกๆอ้าวเก็บแล้วไม่ได้อะไรมันมีบอกว่า item ทำอะไรได้ตอนเก็บก็จริงนะแต่ตอนชี้มันไม่บอกแล้วอะเขาน่าทำให้ตอนชี้บอกด้วยนะบางทีเราก็จำไม่ได้เช่นตอนนี้เราก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> ใช่ไหมเพื่อนอุ้ยเพื่อนจะไปแล้วนี่วะเออยังไม่เจอยาเลยนะเนี่ยแล้วก็ไม่มี item ขายด้วยแต่ก็พอเข้าใจได้แล้วฮะมันเป็นแบบแฮกเกอร์อะทีมเข้ามาอย่างนั้นก็คือเราเป็นเหมือนอ่ะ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  กำลังจะบอกเลยว่าเราเป็นสายลับหรือเลือดเราเพื่อนเลย เอามีเหรอ Do not touch อย่าจับนะเขาก็บอกอยู่อย่าจับ Open Shop หน่อยสิ Bandage หกสิบเหรียญเรามีเอามาเลย แล้วนี่อะไรอ่ะ Deacon ทำอะไรได้อ่า scan location อ๋อสแกนหา เอ็น พี ซี ก็คือ security พวกนั้นเอามาเลย ใช้ยาเลยจ้ะ อ๋อ <laughs> ขึ้นมาครึ่งหลอด แล้วเพื่อนดีดอะไรวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ยหายไปสิบแต่แค่ไอ้ตัวนี้นี่นะฮะ โกงกันไปเปล่าวะไปแล้วทำไมแสงมันดูสว่างจ้าสักขนาดนี้สุดลาย อะแล้วทำไมเราต่อยเพื่อนทำไมอ่ะ อันนี้ค่อนข้างสว่างนะเนี่ย สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีแดง สองคูณสอง มีสูตรคูณด้วยเหรอนี่แฮกประเทศไหนเนี่ย สี่ หก บวกสอง เอ่อ เจ็ด เอ๊ะ เอ๊ะ มันต้องแปดนี่หว่า <laughs> อันนี้ห้านะฮะห้าลบหนึ่งเป็นสี่อ่ะ อยู่ดีก็มาคิดเลขสนุกกันงานนี้เหลือหนึ่ง นี่แน่เล่นเกมคลายเครียดแท้ๆไงต้องมาปวดหัวกับคิดเลขวะแล้วถ้าในอนาคตมันอัปเดตห่านขึ้นมาแล้วก็แตกเลยดิ อืม ชีวิตนี้เนี่ยแค่บวกลบเท่านั้น ขอลองของใหม่หน่อย อันนี้มันจะสแกน โอเคไม่ต้องสแกนแล้ว มันมาแล้ว ตัวใหม่ซะด้วยนะฮ่อมีหลายตัว โอ้ ตัวเก่าก็มาอ่าไม่ต้องสแกนไปไหนแล้ว บูทเลยครับ ผมไปเลยครับ สแกน อยู่นั่นสองตัว แล้วก็เสร็จเราสิ แฮกเลย แดง เหลือง เขียว ฟ้า เขียว เหลือง ฟ้า แดง แดง ฟ้า เหลือง เขียว เย่แดนดี้น่าทำอะไรแบบนี้บ้างเนาะ เปลี่ยนวิธีในการปั่นเครื่องบ้างอ่ะ ก็สนุกอีกแบบ อืม ชั้นที่ห้า ยังไม่เจอตัวอะไรน่ากลัวน่ากลัวที่ให้ความรู้สึกแบบ main character อะไรแบบนั้นเลยอะทุกตัวมัน อืม มัน <laughs> ยกเว้นแต่ตัวนั้นนะฮะ มันเรียกว่าอะไรเดียอันตรายพอๆกันหมดนั่นแหละ ยังไม่มีจุดเด่นในตัวเองเท่าไหร่นะฮะ ฝั่งของ อืม security นะว้า
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.